สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกช่องพ่อบ้านรุ่งเรือง จะพาเพื่อนๆมาล้างเครื่องซักผ้ากันครับ วันนี้มาล้างเครื่องซักผ้าซันยี่ห้อซันซุงครับเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ที่ตั้งไว้บริการ บ้านเช่าที่เขามาเช่าบ้านอยู่นะครับ ก็พ่อบ้านรุ่งเรืองจะล้างทุก1 เดือนครับด้วย เบกกิ้งโซดางบไม่เกิน 35 บาทครับ เพื่อนๆ โอเค แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ล้างเครื่องซักผ้าง่ายๆครับ เรือง จะมาบอกวิธีการล้างเครื่องซักผ้า กันนะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มเลยกันเลยนะครับก่อนอื่นปิดวาล์วก่อนนะครับ เราต้องมาล้าง กรอง น้ำที่ว่าจะเข้าเครื่องซักผ้านะครับ เนี่ย ตรงนี้สำคัญเลยครับ มันจะมี ขี้ผงฝุ่นละอองกอง ที่ผงเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยถ้าครีมดึงออกมาแล้วครับ ดึงออกมาเลยครับ เนี่ย ดึงออกมา แล้วจะดูว่าสิ่งสกปรกเต็มไปหมดแล้วครับ น้ำไหลผ่านยาก เราต้องล้างตรงนี้ทุกการล้าง1 เดือน ต้องล้างนี่จุดนี้ก่อนครับ เนี่ยเห็นปะครับ ขี้ตะกอนขี้ผงเต็มไปหมดเลยครับ เราต้องล้างจุดนี้ก่อน เนี่ยเห็นปะ เนี่ย เพียบเลยครับ ล้างง่ายๆ เอา สไลด์ล้างให้สะอาด แล้วก็ตะแกรงครับ ตะแกรงถอดออกมา ตะแกรงในเครื่องซักผ้าเอาเนี่ยดำปี๋เลยครับ ดำมากคราบสิ่งสกปรกเต็มเลยครับ เราต้องมาล้างตัวนี้ด้วย แล้วก็เตรียมวางไว้ ล้างด้วยซันไลต์ ล้างให้สะอาด ก่อน นะครับ ล้างให้สะอาดเลยครับเนี่ยเราจะมาล้างกัน ง่ายๆครับ งบไม่เกิน 35 บาท ซื้อได้ทุกที่ร้านสะดวกซื้อครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีครับเนี่ย เอา ซันไลต์ฉีดหน่อย เพื่อความสะอาด ล้างไม่ยากครับ คุณเองก็ทำได้ งบไม่เกิน 35 บาท ถ้าคุณจ้างช่างมานะครับ ครั้งละ 400 ถึง 600 บาท ต่อหนึ่งครั้งการล้างครับ นี่พ่อบ้านรุ่งเรืองพาทำงบไม่เกิน 35 บาท ง่ายๆ คุณเองก็ทำได้เพื่อประหยัด ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้อง safety ประหยัด ทำง่ายๆครับ แปรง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  นะครับ สะอาดแล้วครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ก่อน นี่ ล้างเครื่องกรองที่น้ำจะเข้าภายในเครื่องซักผ้านะครับ ก็แปรงเหมือนเดิม แปรงง่ายๆครับ แปรงขัดให้เรียบร้อย นี่ครับ ง่ายๆ คุณเองก็ทำได้ ครับนี่เสร็จแล้ววางไว้ก่อน นี่ครับ นี่แหละครับเรียบร้อยแล้ววางไว้ก่อนสะอาด ทำเองด้วยตนเองแล้วจะรู้ว่าสะอาดยังไงเราต้องรู้ด้วยตัวเองสะอาด นี่ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ที่เดิม นะครับ ประกอบไปเลยที่เดิม เนี่ยใส่ ไม่ยากขันเรียบร้อย ตอนนี้เป็นขั้นตอนการ ใส่เบกกิ้งโซดาตัวพระเอกของเรานะครับ เข้าไปในเครื่อง ตอนนี้เราใส่น้ำพร้อมเติมเบกกิ้งโซดา นี่แล้วก็ฉีกเลยครับ ใส่ให้หมดซองเลยครับ35 บาทเองงบ ซื้อได้ทุกที่ร้านสะดวกซื้อร้านค้าขายของชำมี บริการ ใส่ให้หมดเลยครับ แล้วก็ปิดฝา นี่เครื่องก็เดินอัตโนมัติเพราะว่าเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญยี่ห้อซัมซุงครับเครื่องตัวนี้ นี่ครับ เพื่อนๆก็ทำวิธีล้างไปใช้กันได้ ประหยัด เซฟค่าใช้จ่าย โอเคแล้วเรามาดูกัน อีก44 นาที ให้ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็ทำงานโดยอัตโนมัติอีก44 นาทีแล้วเรามาดูว่า เครื่องซักผ้าจะล้างเอี่ยมได้มากน้อยแค่ไหน อีก44 นาทีแล้วมาดูอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วมาดูกันเลยครับตอนนี้มาครบเวลาแล้ว44 นาที เห็นไหมครับ เยี่ยมแจ๋วเลยครับเครื่องซักผ้า ภายในเอี่ยมเลย เคล็ดลับจะเพิ่งใส่กรองครับเวลาล้าง ใส่เบกกิ้งโซดาเอา แผ่นกรองใส่ทีหลังพอ ล้างเสร็จแล้วก็เอาแผ่นกรองใส่เนี่ยประกอบง่ายๆครับดันเข้าให้ดังกรึบ ก็เสร็จแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่แล้วก็ปิดฝา ที่พร้อมซักได้เลย นะ คลิปนี้ก็ นี่ ล้างด้วยเบกกิ้งโซดางบไม่เกิน35 บาท ง่ายๆคุณเองก็ทำได้ ซื้อได้ทุกที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นมีขายมากมายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ พ่อบ้านรุ่งเรือง มาบอกวิธีทำคุณเองก็ทำได้งบ ไม่เกิน35 บาทโอเคชอบ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้คลิปทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ See you ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ